ก็สวัสดีครับผมนาช่องนาจิวแม็กซ์สามารถดูได้นะครับวันนี้ทุกคนเราจะมารีวิวสมุด ไม่ใช่สมุดธรรมดาทุกคนมันเป็นสมุดเรืองแสงได้หรือว่าสมุดโคมไฟนั่นเองอะสมุดมันจะเป็นโคมไฟได้ไงและโคมไฟกับสมุดมันมารวมกันได้ไงก็ไปดูนะครับว่า เรามารีวิวกันดูครับมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปทรงกันก่อนครับ รูปทรงของสมุดก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็จะเป็น สมุด ปกแข็งนะครับแล้วก็จะหุ้มด้วยแบบคล้ายๆเหมือนเป็นแบบว่า หนังที่เป็นสกรีนลายลวดไม้นั่นเองไม่ใช่ไม้จริงนะจะเป็นสกรีนลายไม้นะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษนะ และก็จะมีที่ชาร์จไฟให้เราด้วยก็สามารถชาร์จไฟได้ นะเพราะว่าถ้าเราเปิดทิ้งไว้ไฟก็หมดนะครับแล้วก็ชาร์จไฟได้ ส่วน ที่ชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะสายชาร์จก็จะเป็น USB แบบนี้เลยนะทุกคนก็สามารถไป เปลี่ยนกับที่ชาร์จมือถือนะครับมาชาร์จกับตัวนี้ได้เลยนะก็จะเป็น แบบนี้แหละแบบนี้ ก็เสียบแบบนี้ได้เลยนะ ชึบ แบบนี้ก็จะชาร์จตอนชาร์จก็จะมีไฟขึ้นนะเดี๋ยวค่อยให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการเรืองแสงของเจ้าตัวนี้กัน อ่ะทุกคนเมื่อเราได้ดูรูปร่างภายนอกของมันแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นปกแข็งสกรีนลายไม้อะไรแบบนี้นะทุกคนแล้วมีที่ชาร์จเรียบร้อยมีกระดาษด้วยเหมือนสมุดจริงไหมเหมือนสมุดจริงถ้าใครไม่รู้นึกว่าสมุดจริงเลยเดี๋ยวเราจะมาดูการเรืองแสงกันครับก่อนอื่นเราต้องบอไฟ มืดพอไหมอ่ะ เราก็จะมาให้ดูสมุดกันครับ ถ้าเราปิดแบบนี้มันก็จะไม่มีไฟไม่มีอะไรนะครับมันก็จะไม่เปลืองไฟนะครับแต่ถ้าเรากางออกนะครับดูนะ มันก็จะเริ่มมีแสงนะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ก็จะเป็นแสงแบบนี้นะ ออกมาแบบนี้ ก็จะเป็นแสงแบบนี้เลยนะครับ ความสว่างของไฟนะครับก็ถือว่าสว่างพอสมควรถ้าเราห้องเรามืดนี่ถือว่าทำให้ห้องเราสลัวๆแล้วก็แบบว่าไม่แสบตาด้วยนะทุกคน แบบนี้เลย ก็จะเหมือนแบบว่า วิชาเวทอะไรสักอย่าง วิชาเวทมนต์ว้า สำหรับสายแต่งห้องแนวแบบว่า เท่ๆแบบนี้ก็ซื้อเก็บสะสม แต่งได้ครับสำหรับไฟนะจะมี2สีอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแบบสีเหลืองนวลใช่ป่ะถ้าเราปิดครั้งหนึ่งแบบนี้ แล้วเราเปิดใหม่นะ อันนี้จะเป็นสีขาว นะครับ สีขาวอันนี้เลย ก็จะมีแค่2สีนะนี่ ปิดแล้วเปิดใหม่ก็จะเป็น สีหนึ่งนะสลับกันนั่นเอง เท่ ก็เป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวสมุดเรืองแสงได้หรือว่าสมุดโคมไฟนั่นเองแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเราก็จะมีวาดรูป DIY ทำอะไรต่างๆ นานามากมายสำหรับวันนี้ผมโฟนาต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย